สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้จะพูดถึงครีเอทีนของแบมนะครับครีเอทีน ง่ายๆนะครับ ถ้าผมจะเลือกอาหารเสริมตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าคุ้มค่าที่สุดในโลกถ้าเทียบกับทุกคือครีเอทีนอย่างแน่นอนนะครับ งานวิจัยเยอะที่สุดนะครับเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ แล้วงานวิจัยทุกฉบับก็คือผ่านหมดสรุปง่ายๆนะครับว่าดีมากนะครับโอเค ผมก็จะพูดถึงการกินแล้วค่อยพูดถึง ผลที่เราจะได้รับกลับมานะครับ การกินครับมันก็จะมี สอง ช่วงเวลานะครับ หลายหลายคนก็จะกินมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า loading phase นะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า maintenance phase ก็คือประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแรกก็จะกินค่อนข้างเยอะอาจจะประมาณ ยี่สิบ กรัมต่อวันนะครับ หลังจากนั้นก็จะกินประมาณประมาณ สิบ กรัมต่อวันครับ ถามว่าจำเป็นต้องทำ loading phase ไหมไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นคือข้ามไปที่ maintenance phase ได้เลยนะครับ ทีนี้ หลายหลายคนอาจจะต้องการผลมาแบบเร็วที่สุดเขาก็เลยจะทำ loading phase นะครับ แต่บางคนรู้สึกว่ากินครีเอติน ยี่สิบ กรัมต่อวันอาจจะรู้สึกว่าท้องอืดเขาก็เลยจะข้ามเฟสนี้ไปเลยนะครับ แต่ได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหาการกินครับ หลายหลายคนชอบเถียงกันว่าต้องกินอย่างไรครับครีเอตินครับมันไม่มันไม่เหมือนนี่ โอเค นี่ก็คือเป็น pre workout ของอ่า Vitastrong ก็เป็นตัว X Push ครับ มันก็จะมีคาเฟอีนจากธรรมชาติ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่ามันก็จะออกฤทธิ์นะครับ เราก็กินเข้าไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีต่อมา ก็รู้สึกว่า แบบโอ้โหเนี่ยปั๊มเริ่มมาหัวใจเต้นคือพร้อมที่จะออกกำลังกายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันมันกินวันนี้แล้วใช้ไปพรุ่งนี้ไม่ได้นะครับ กินตอนไหนเนี่ยก็ต้องใช้ตอนนั้นครับครีเอทีนแตกต่างตรงตรงจุดนี้แหละครับ เรากินไปปุ๊บแล้วก็ร่างกายก็จะเก็บไว้ในกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เรากินว่าเราจะกินก่อนออกกำลังกายหลังออกกำลังกายจริงๆเราไม่ไม่ได้สำคัญครับ สิ่งที่สำคัญก็คืออัตราการดูดซึมนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะเพิ่มอัตราการดูดซึมให้ดีที่สุดนะครับ เราต้องกินพร้อมอาหาร ง่ายๆนะครับ กินพร้อมอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหลายคนเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงข้างใน นี่ครับมันเป็นผงสีขาวแบบนี้นะครับ เราก็จะผสมกับน้ำ บางคนบอกว่าผสมกับน้ำไม่อร่อยกินยากกินไม่ได้นะครับ ผมก็ เห็นเห็น เห็นใจครับว่าเออมันอาจจะแบบคือมันไม่มันไม่มันไม่เหมือน บี ซี เอ เอ บี ซี เอ กินยากจริง ๆ นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเออกินยากจริง ๆ ครับ ก็มาผสมกับตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น BAM Intragain ก็เป็น บี ซี เอ นะครับ แล้วก็เกลือแร่ ซึ่งในนี้ก็มี BAM บี ซี เอ เอ อยู่ครับ มันก็จะทำให้มันมีรสชาติที่อร่อยนะครับ ตัวนี้เป็นรส Honey Lemon นะครับ ผสมกันนะครับเขย่าเอาแล้วก็ผสม แบบนี้ครับ นี่ แค่นี้นะครับก็ละลายแล้วเรียบร้อย แล้วก็กินเข้าไปกินพร้อมอาหารครับ คำถามที่คนชอบถามเรื่องของระยะเวลาในการกินครับก็คือว่าเราต้องหยุดพักบ้างไหมไม่ต้องก็ได้ครับตัวครีเอทีนกินได้ตลอดทั้งปีนะครับผมเองกินตลอดทั้งปีแต่ผมไม่ได้กินตามฉลากนะผมไม่ได้กินสิบกรัมตลอดนะครับผมกินแค่ห้ากรัม ต่อวันนะครับซึ่งผมแบ่งเป็น สองจุดห้า กับ สองจุดห้า ก็คือเมื่อกี้เนี่ยผมผสมหนึ่งสกู๊ปไปเลยนะครับแต่ถ้าผมปกตินะครับเดี๋ยวเอาสกู๊ปเป่า ผมก็จะเอาครึ่งสกู๊ปนะครับ ครึ่งสกู๊ปสองเวลานะครับพร้อมอาหารเพื่อเพิ่มอัตราการดูดซึมนะครับขอย้ำนะครับว่ามันก็จะเก็บไว้ในกล้ามเนื้อนะครับมันเก็บไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเถียงกันนะครับว่ากินก่อนหรือหลังออกกำลังกายกินได้หมดแค่ขอให้เพิ่มอัตราการดูดซึมนะครับนี่ อืมอร่อยเพราะตัวเนี้ยโอเคจะพูดถึงผลที่เราจะเห็นนะครับในระยะสั้นนะครับแน่นอนเราจะเห็นว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมักจะเป็นน้ำนะครับมันก็เป็นน้ำที่เข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับซึ่งดีครับพูดง่ายๆนะครับมันก็คือข้อดีนะครับข้อเสียจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าคุณเป็นนักปั่นจักรยานหรือนักวิ่งที่ไปทางไกลหรือว่าขึ้นเขา น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นก็ลำบากนะครับสำหรับคนทั่วไปบางทีเขาก็จะรู้สึกท้อนะครับกำลังลดน้ำหนักแล้วก็ไปไปชั่งน้ำหนักก็มันดูว่าเออน้ำหนักขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลในประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกนะครับเป็นเรื่องปกติครับอย่าได้กลัวครับไม่ไม่ใช่ไขมันครับ แล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าตอนที่เราออกกำลังกายเราออกกำลังกายได้หนักขึ้นและนานขึ้น หมายความว่าถ้าคุณไปยกเวทนะครับน้ำหนักเยอะที่สุดเท่าที่ยกได้ในหนึ่งครั้งนะครับ one rep max น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับแบบทันที แต่จะสังเกตได้ว่า rep ปลายๆหรือว่า set ปลายๆก็ง่ายขึ้นไปได้อีกเช่นสมมุติว่าเนี่ยคุณยกน้ำหนักหกสิบกิโลในท่า bench press แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าโอเคยกไปสิบครั้งเซตที่หนึ่ง ได้เซตที่สองได้เซตที่สามครั้งที่แปด เก้าสิบโอ้โหเนี่ยแม่งยากจริงๆพอเรากินครีเอทีนปุ๊บมันก็เออได้แล้วอาจจะต่อเป็นเซตที่สี่ก็ได้นะครับซึ่งมันเป็นการเพิ่ม volume ในการออกกำลังกายของเราเข้าไปซึ่ง volume มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างกล้ามเนื้อครับนี่แหละครับครีเอทีน งานวิจัยเพียบเลยครับฟันธงเลยครับว่าได้ผลอย่างแน่นอน ถ้าถามว่าระหว่างโปรตีนกับครีเอทีนอันไหนสำคัญกว่ากันครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าเราไม่มีโปรตีนเพียงพอ คุณจะไปออกกำลังกายหนักขนาดไหนคุณจะไปคือมันก็ไม่มีโปรตีนมาสร้างกล้ามเนื้อนะครับแต่โปรตีนก็ต้องดูโปรตีนของทั้งธรรมชาติอาหารที่เรากินเป็นมื้อนะครับจากพวกไก่ไข่หมูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันไม่เพียงพอเราก็เสริมเวย์โปรตีนเข้าไปนะครับพอเรามีโปรตีนและแคลอรี่ให้เพียงพอนะครับ ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ผมมองว่าคุ้มค่าและสำคัญที่สุดครับ โอเค ผมมีแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notification แล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ